สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของกำไลของกามาล่าข่านหรือว่ากำไลของมิสมาเวลกันดีกว่า หลังจากที่เราได้เห็นในตัวอย่างของ The Marvel ไปเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นกำไลอีกข้างหนึ่งแล้วถูกไหมว่ากำไลอีกข้างเนี่ยมันอยู่ที่ใคร มันอยู่ที่ดาเบนแม่ทัพคลีคนใหม่ ที่กลายเป็น The Accuser แทนตัวของโรแนนนะครับผม แล้วทีนี้เองเนี่ยเราอะได้เชื่อมโยงกันมาก่อนหน้านี้แล้วถูกป่ะว่าเฮ้ยไอ้กำไลนี้หรือว่าแหวนของเทนริงเอง มันดูจะมีลักษณะสถาปัตยกรรมในการออกแบบสร้างขึ้นมาเนี่ยคล้ายคลึงมากๆกับเทคโนโลยีในมิติควอนตัมที่เป็นเทคโนโลยีของแคงนะครับที่นี้เองเนี่ยมันก็เลยถูกเชื่อมโยงไปกับ Multiverse แต่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ได้มีการพูดออกมาแล้วนะครับผมว่าไอ้โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนทำเพื่อต่อเป็นเรื่องๆเรื่องๆไปนะครับมันก็เลยอาจจะดูไม่ได้เกี่ยวข้องกันเต็มๆสักเท่าไหร่ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ดีไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้เหมือนกันขนาดนั้นหรอก แต่หากเรามาดูใน end credit ของชางชีเนี่ยนะครับแน่นอนละชางชีกับไอ้กำไลอ่ะมันมีลักษณะเหมือนกันมากๆเลยถูกไหมถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยกำไลอ่ะคือข้างหนึ่งแล้วก็แหวนเนี่ยใส่อีกข้างหนึ่งแต่ตอนนี้มีกำไลสองข้างแล้วเท่ากับว่าถ้าจะใส่แบบเต็มเซตเนี่ยก็ต้องเป็นใส่กำไลสองข้าง แล้วก็แหวนเนี่ยใส่ข้างละ5อย่างนั้นเหรอก็เป็นไปได้นะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยใน end credit ของชางชีอ่ะหากเราย้อนไปดูนะเราจะเห็นเลยว่าในตอนจบที่หว่องมาดูว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับแหวนเนี่ยหลังจากที่ชางชีเอามาใช้ และออร่าของแหวนเนี่ยก็เปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินที่ตัวของเวนวูใช้มาเป็นสีทองในตอนที่ชางชีใช้พอมันเป็นสีทองอ่ะมันเหมือนมันถูก activate ขึ้นมานะครับทำให้มันส่งสัญญาณไปยังที่บางที่ แล้วก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าแหวนอันเนี้ยเก่าแก่ยิ่งกว่าตัวของอายุของเวนวูซะอีกที่เวนวูเองเนี่ยมีอายุมากกว่า 1,000 ปีแล้วแต่แหวนอันเนี้ยเก่ามากไปกว่านั้น หลายๆคนก็เลยนั่งคิดว่าแล้วแหวนเนี้ยส่งสัญญาณไปที่ไหนกันแน่ ตอนแรกก่อนที่แอนท์แมนจะเข้าก็เดากันว่ามันต้องส่งไปที่มิติควอนตัมอย่างแน่นอนเลย แต่ปรากฏว่าไม่น่าจะใช่นะครับแหวนนี้เองเนี่ยนะครับผมน่าจะส่งไปยังอวกาศนะครับผม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหากเรามาดูเนี่ยแหวนอันเนี้ยถูกครอบครองโดยเวนวูถูกไหมแล้วก็กำไลของกามาร่าคาเนี่ยในซีรีส์มิสมาเวลจงใจให้เห็นเลยว่ามันถูกนำมาจากวิหารของเทนริงนะครับ โดยกลุ่มคนที่ไปเอามาเนี่ยก็คือพวก Clandestine นะครับผม พวกนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากมิตินัว ถึงแม้ว่าจะมีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์ก็ตาม กามาร่าคานเองเนี่ยนะครับผมก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น Clandestine เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ได้ไม่เต็ม 100%ถูกไหมแต่จุดที่น่าสนใจเนี่ยโอเคเรื่อง Clandestine อ่ะเรื่องหนึ่งมันอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับมิตินัวอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่ากำไลของกามาร่าคานเนี่ยก็สามารถเปิดประตูไปยังมิตินัวได้ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังสามารถย้อนเวลาได้อีกด้วยนะถือได้ว่าเป็นกำไลที่โหดมากๆเลย แต่ไอจุดที่น่าสนใจก็คือในตอนที่ไปเอามาเนี่ยนะครับผมมือที่ใส่กำไลอยู่ original เนี่ยเห็นได้เลยว่าเป็นมือสีฟ้า ซึ่งมือสีฟ้าเนี่ยนะครับผมคนที่มีผิวสีฟ้าเนี่ยมันมักจะเป็นชาวครีนั่นเองครับและทีเนี้ยเรามาเห็นกำไลอีกข้างอ่ะก็อยู่กับชาวครีเหมือนกันนะครับผมนั่นแปลว่าไอ้วัตถุเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเทคโนโลยีเก่าแก่ของชาวครีหรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีเก่าแก่ของอวกาศที่ชาวครีเนี่ยตามล่าอยู่นะครับผมนั่นแปลว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนชาวครีอย่างแน่นอนรวมไปถึงแหวน Ten Rings ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้มาเวลกำลังปูทางไปสู่สงครามอวกาศนะครับผมที่จะรวมไปถึงสกาวรวมไปถึงครีอะไรเนี่ยมามากกว่านี้อย่างแน่นอนคือเรื่องราวแค่ใน The Marvel มันคงยังไม่ได้จบมหากาพย์ทั้งหมดหรอกเพราะว่ามันไม่ได้มี Ten Rings เข้ามาเกี่ยวด้วยถูกไหมเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับผมกำไลนี้เนี่ยน่าจะเป็น saga ถัดๆไปที่มาต่อจาก The Multiverse Saga หรือไม่มันอาจจะมาเกี่ยวข้องใน Multiverse Saga ด้วยเลยอาจจะเป็นวิธีที่ครีเนี่ยต้องการจะเดินทางข้าม Multiverse หรือเปล่าหรือครีเนี่ยต้องการจะไปสำรวจมิติอื่นๆนอกจากอวกาศที่พวกเขาอยู่หรือเปล่าครีอาจจะต้องการส่งกำลังของตัวเองเนี่ยไปยังมิตินัวหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าชาวครีเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นเอเลี่ยนที่เก่าแก่มากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแบบเผ่าพันธุ์ที่มีอารยธรรมอาณานิคมอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลยคือเทียบกับมนุษย์เนี่ยครีอาณานิคมใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับเพราะงั้นเองเนี่ยในอนาคตเราน่าจะได้เห็นบทบาทของชาวครีเนี่ยมาอีกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าสัญญาณที่ส่งไปจากแหวน Ten Rings แล้วก็รวมไปถึงที่มาของกำไลของมิสมาเวลเองเนี่ยไม่ได้มาจาก Multiverse แต่มาจากชาวครีต่างหากนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของรายการ Comic World ในวันนี้ที่เราได้เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ